วันนี้เรามีข่าวลือที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเนื่องจากเป็นข่าวลือของการเลิกรากันระหว่างคู่รักดีเจและก็ภรรยาสาวจนโยงไปที่คู่รักอย่างดีเจเพชรจ้าและก็สาวนิวเคลียร์นะครับเนื่องจากพักหลังทั้งคู่มีการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนไปไม่มีการโพสต์หวานเหมือนที่เคยแล้วก็มีคนใกล้ชิดบอกว่าสาวนิวเคลียร์และก็เพชรจ้านั้นอยู่ด้วยกันเพราะว่าทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับทางด้านน้องไทก้าเท่านั้นเองล่าสุดทางด้านสาวนิวเคลียร์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Instagram ส่วนตัวโดยการโพสต์โปรโมทว่าจะทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วก็ อี พี แรกเธอก็จะนำคอมเมนต์ใต้โพสต์โพสต์นั้นนะครับมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามกับเราชาวเน็ตที่สงสัยให้กับแฟนคลับที่อยากรู้เรื่องราวของเธอนะครับซึ่งเธอก็ได้บอกว่าขอเป็นคำถามที่ลับ secret ที่อยากรู้หรือว่าเป็นคำถามโหดๆมาเลยสิบแปดบวกก็ได้นะครับทำเอาพี่สาวอย่างอุ้มลักขณานั้นเข้ามาคอมเมนต์ถามน้องสาวทันทีเลยว่ารักพี่สาวคนนี้มากแค่ไหนมีอะไรอยากบอกพี่สาวแบบที่ไม่เคยบอกมาบ้างซึ่งทางด้านสาวนิวเคลียร์ก็ได้คอมเมนต์ตอบพี่สาวไปว่าน้ำตามาระนอกจากอุ้มลักขณาแล้วก็ยังมีคุณแม่ของพวกเธอที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ามีถามได้ไหมอยากรู้มากๆซึ่งทางด้านสาวนิวเคลียร์ก็คอมเมนต์ตอบด้วยว่าว่าอะไรคะนอกจากนี้ทางด้านดีเจเพชรจ้าก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะตอบคำถามในประเด็นที่เลิกกับนิวเคลียร์ หรรษาเบื้องต้นจะมีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้ทราบกันอย่างแน่นอนส่วนเรื่องข่าวลือว่าจะเลิกกันจริงหรือไม่ให้รอฟังทีเดียวนะครับ